ประกาศพรกฉุกเฉิน ไม่ต้องตกใจไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยนะมีข้อกำหนดอะไรบ้าง อย่างแรกเลยสถานการณ์ฉุกเฉินที่กำหนดในพรกฉุกเฉินแบ่งออกเป็นสองประดับ ได้แก่ระดับที่หนึ่งสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วๆไป basic basic ข้อแรก ห้ามมิให้บุคคลใดออกนอกเคหสถานซึ่งแปลว่า สถานที่ละกัน ภายในระยะเวลาที่กำหนดเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคล ซึ่งได้รับการยกเว้น เช่นฉันโน บุคคลที่ได้รับการยกเว้นต้องมีเกียรติกว่านั้นเช่นทูตสองห้ามมิให้มีการชุมนุมมั่วสุมกัน จะไปหอพักเพื่อนทำปาร์ตี้ยำแหนม no no way station ทำไม่ได้ค่ะงดกินยำแหนมหนึ่งวันสามห้ามการเสนอข่าวหรือสื่ออื่นใดที่มีข้อความอาจจะทำให้เกิดความหวาดกลัวแก่ประชาชนเช่นเล่าเรื่องผีห้ามทำหรือเจตนาจะบิดเบือนข้อมูลเช่นพิธีกรต้องพูดว่าขอเชิญพบกับแต่เขากลับพูดว่าขอเชิญพับกบแล้วทุกคนก็นั่งพับกบกันทำไม่ได้มันบิดเบือน ต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ห้ามการใช้เส้นทางคมนาคมหรือการใช้ยานพาหนะแปลว่าห้ามเดินทางประมาณนั้นต่อไปห้ามการใช้อาคารหรือเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดๆแม้แต่บ้านของตัวเองเหรอยังไม่หมด ห้ามให้ประชาเอ้ยอันนี้ให้ ให้อพยพประชาชนออกนอกพื้นที่ที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยและอยู่เย็นเป็นสุขระดับที่สองสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงข้อกำหนดเพื่อให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่พนักงานในการคลี่คลายสถานการณ์มีดังนี้ หนึ่งประกาศให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการจับกุมควบคุมตัวผู้ใดก็ตามที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นผู้ร่วมกระทำการที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน สอง ประกาศให้เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการออกคำสั่ง ไปขี้ไปห้องน้ำจะดีกว่าอ่ะออกคำสั่งเรียกให้บุคคลใดก็ตามมารายงานตัวต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หรือส่งมอบเอกสารหลักฐานใดๆที่เกี่ยวข้องก็ได้ ข้อต่อไปคือเดี๋ยวนะผม ข้อต่อไปคือประกาศให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการออกคำสั่งยึดอาวุธ สินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค เสื้อผ้าต้องถอดให้เขา เอาไปเลยอยากได้อะไรต้องให้เขาไปหรือวัตถุอื่นๆใดในกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าได้ใช้หรือจะใช้สิ่งนั้นเพื่อทำให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ยังไม่หมด สามารถประกาศให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการออกคำสั่งหรือค้นถอน ถอนขนจักแร้หรือแม้กระทั่งทำลายทุบตึกสิ่งปลูกสร้างหรือสิ่งกีดขวางตามความจำเป็นในการปฏิบัติเพื่อระงับเหตุรุนแรงนั้นๆหรือแม้กระทั่งประกาศให้เจ้าหน้าที่มีอำนาจในการออกคำสั่งให้มีการตรวจสอบหรือยับยั้งจดหมายหนังสือสิ่งพิมพ์โทรศัพท์หรือการสื่อสารทุกอย่างว่าด้วยวิธีการอื่นใดเพื่อป้องกันหรือระงับเหตุการณ์ร้ายแรงข้อต่อไปก็คือจะห้ามก็ได้ จะสั่งก็ได้เท่าที่จำเป็นแก่การรักษาความมั่นคงของรัฐความปลอดภัยของประเทศชาติหรือความปลอดภัยเดี๋ยวความปลอดภัยของประชาชน ประกาศให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการออกคำสั่งห้ามมิให้ผู้ใดออกไปนอกราชอาณาจักรเมื่อมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าการออกไปนั้นจะเป็นการกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประเทศชาติ หรือแม้กระทั่งประกาศให้เจ้าหน้าที่พนักงานเนี่ยนะมีอำนาจในการสั่งให้คนต่างด้าวออกไปนอกราชอาณาจักร คนต่างด้าวเราจะเช็คได้อย่างไรให้ร้องเพลงชาติไทยถ้าร้องกามิกาเซมานี่คือจบต่างด้าวชัวร์อาจจะมีในกรณีที่มีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินและในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารให้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยเออแต่การใช้อำนาจหน้าที่ของฝ่ายทหารทำได้เพียงใดให้เป็นไปตามเงื่อนไขและเงื่อนเวลา ที่นายกรัฐมนตรีเป็นคนกำหนด ซึ่งต้องไม่เกินกว่ากรณีที่มีการใช้กฎอัยการศึกและอำนาจพรกฉุกเฉิน